ว่าเราได้มาจากเซเว่นนะคะทุกคน
หน้า นี่ค่ะ5จุดที่เขาบอก ก็จะหยีๆหน่อยนะคะทุกคนเนื้อเขาแบบ
คือปกติแอนจะใช้ oil ตัว สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับแอนนี่อีกแล้วนะคะที่ช่องแอนนี่ปีชวานะคะวันนี้เราจะมาล้างหน้าให้เพื่อนๆดูด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะทุกคน นี่มันคือ Super Vegitoks Cleanser Green นะคะทุกคนที่เราบอกว่าเราได้มาจากเซเว่นนะคะทุกคนผลิตภัณฑ์ตัวนี้เขาบอกว่าเขาสามารถที่จะล้างเมคอัพได้ล้างหน้าได้สครับได้ดีท็อกได้แล้วก็มาสก์หน้าได้ด้วยนะคะทุกคน ประโยชน์ของเขามีถึง 5 อย่างด้วยกันนะคะ 5 in 1 นะคะทุกคนซึ่งไอ้เจ้าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย เขาสามารถที่จะ เทลงฝ่ามือแล้วก็ล้างโดยที่เรายังไม่ต้องคลีนพวกเครื่องสำอางออกก็ได้นะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าประสิทธิภาพของเจ้าตัวเนี้ยมันจะดีแค่ไหนทุกคนเราไปล้างหน้ากันค่ะไปค่ะโอเคค่ะทุกคนและเราก็มาอยู่ในห้องน้ำกันแล้วนะคะทุกคนก็ทำการเก็บผมอะไรเรียบร้อยเนาะ ก็คิ้วยังอยู่นะคะอายแชโดว์ยังอยู่แล้วก็ อายไลเนอร์ยังอยู่นะคะแล้วก็ วันนี้เราไม่ได้แต่งหน้าหนักทุกคนเราไม่มีรองพื้นบนหน้านะคะแล้วเดี๋ยวเราจะ มาล้างหน้า ด้วยเจ้าตัวนี้ให้ดูนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะบีบผลิตภัณฑ์นะคะตัวนี้ลงไปที่บริเวณใบหน้าเลยนะคะทุกคน เนื้อของเขาก็จะ เป็นสีเขียวๆอย่างนี้นะคะนี่เห็นไหมคะแอนจะเทลงไปอย่างนี้เลยทุกคน นี่หน้าผาก หน้า นี่นะคะ5จุดที่เขาบอก ก็จะหยุ่ยๆหน่อยนะคะทุกคนเนื้อเขาแบบ เนื้อเขาค่อนข้างเหลวนะ นี่ทุกคน นี่นะคะจมูกหน้าผาก คิ้วค่ะ นี่นะคะแล้วเขาบอกว่าทิ้งไว้ประมาณ20วินาทีนะมันจะเป็นเกิดเป็นฟองฟูนะคะทุกคน นี่เห็นไหม อันนี้ยังไม่ถึง20วินาทีเลยนะคะทุกคน เขาก็จะเกิดเป็น ฟองอย่างนี้นะคะ เราต้องรอให้เขาขึ้นฟองนิดนึงนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะทำการ สครับนะคะ คือตามสูตรของเขาว่าเขาบอกว่าให้เราทิ้งไว้ 20 วินาทีเว้ย แต่ว่า เราจะรอถึง 20 วินาทีไหมอะหรือว่าเราจะสครับเลย เพราะว่ามันขึ้นฟองฟูแล้วทุกคน เอาจริงไหม เอาจริงเราก็ลองสครับได้เลยก็ได้นะทุกคน มา เรามาลองไปด้วยกัน โอ้โห ทุกคนดูเนื้อเขาดิ ทุกคนได้ยินเสียงไหม คือฟองเขานุ่มมากอะเนี่ย เนี่ยค่ะ เนี่ยทุกคน แล้วเราก็ทำการนวดเบาๆนะคะ ประมาณ 2-3 นาทีนะ ฟองเขานุ่มจริงทุกคน เดี๋ยวเราจะต้อง บนคิ้วนิดนึง เราจะลองที่อายไลเนอร์ไหมอะ แต่เรากลัวเราแสบตาว่ะ เราขอลองข้างขวาแล้วกันเนาะ เพราะว่า ข้างซ้ายเราลืมตาข้างเดียวไม่ได้ เราลืมตาข้างเดียวได้แค่ข้างขวา เดี๋ยวเราจะมาลองลบอายไลเนอร์กันที่ ข้างขวาทุกคน โอเค เริ่ม เราจะลบไปด้วยแล้วก็จะแอบดูไปด้วยนะ ทุกคนว่ามันออกไหมอะ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้รู้สึกว่าเราแสบตานะ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกแสบตาแล้วนิดนึง โอเคทุกคน เดี๋ยวเรามาล้างหน้ากัน อีกนิดนึง ปาก โอเคค่ะทุกคนใดๆก็คือ คิ้วเอาอยู่นะคะทุกคน ส่วนอายไลเนอร์ที่เรา ทดลองเมื่อกี้นะคะ ก็คือ ลองได้แค่นี้นะคะ นี่เอาออกไม่หมดนะคะทุกคน อายไลเนอร์ไม่สามารถที่จะ เอาออกได้นะคะ ส่วนข้างนี้เราต้องทำการ เช็ดนะคะด้วย oil คือปกติแอนจะใช้ oil ตัวนี้นะคะในการ เช็ดพวก อายไลเนอร์หรือมาสคาร่านะคะ แอนจะไม่ได้ใช้พวก eye remover นะ เพราะว่าแอนคิดว่า oil มันก็ เอาออกนะ แล้วมันก็ เป็นผลิตภัณฑ์ของเด็กอะ่ะ เนี่ยค่ะ มันก็สามารถเอาออกได้เช่นกัน แล้วก็ ประเด็นคือถูกด้วย ถูกกว่า Eye Remover ของบางยี่ห้อนะคะทุกคน แล้วก็ ไม่แสบตาทุกคน แต่แค่ว่า ก็คือมันเป็นน้ำมันนะคะ มันก็จะแบบ ทำให้ตาเราพร่าๆนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดทุกคน นี่ ในส่วนของ ข้างนี้แล้วก็ เราสามารถที่จะ เช็ดไปถึงชั้น เปลือกตาเลยทุกคน เพราะว่าบางทีเวลาการเขียนอายไลเนอร์ของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันเนาะ แต่ของแอนอะแอนก็จะเขียนชิดโคนขนตาเลยทุกคน ถ้าเปิดเวลาเช็ดเครื่องสำอางอย่างเงี้ย ก็ต้องเช็ดให้มันถึงโคน ขนตานะคะ มันถึงจะดูสะอาดเนาะ นี่ โอเค ก็ได้อยู่นะทุกคน อันนี้คือผลงานของออยนะคะ ที่เช็ดมาสคาร่ากับอายไลเนอร์นะคะ ส่วนไอตัวเจ้า ดีท็อกผักของเรานะคะ น้องคนนี้เขาก็ ทำความสะอาดหน้าได้ดีนะคะ แต่เดี๋ยว เวลาเราอาบน้ำอ่ะ เราก็จะล้าง หน้าด้วย น้องยูเซรินคนนี้อยู่ดีนะคะทุกคน โอเค ก็ สรุปกันเลยแล้วกันนะคะทุกคนสำหรับตัว ดีท็อกผักนะคะ ของเราในวันนี้นะคะ ก็ ทำงานได้ดีในระดับหนึ่งนะคะ ถ้า สมมุติว่าการให้คะแนนของเราถ้าเต็ม10อะเราก็จะให้ เท่าไหร่ดีอะ เต็ม10ให้9แล้วกัน ให้9ได้ไหม เพราะว่าคือบางทีอะ cleansing ของแต่ละผลิตภัณฑ์น่ะเขาน่าจะออกแบบมาให้แบบทำความสะอาดทั้งพวก อายไลเนอร์หรือว่ามาสคาร่าได้ด้วยนะคะ อย่างครีมโนบุของแอนที่เคยรีวิวไปอ่ะ ไอตัวนั้นน่ะ อันนั้นก็โอเคนะทุกคน เพราะว่าเขาเป็นเจลนะคะ ก็ไอตัวนั้นก็สามารถเอาพวกผลิตภัณฑ์ที่เป็นอายไลเนอร์กับมาสคาร่าออกได้นะคะ แต่ว่าน้องครีมโนบุของเราอ่ะ เขาทำให้เราแสบตาทุกคน ใดๆก็ตามเราก็ต้องใช้ oil ในการเช็ดอายไลเนอร์แล้วก็มาสคาร่าออกอยู่ดีนะคะ โอเคทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะคะทุกคนมาล้างหน้าด้วย คลีนซิ่งผักให้ทุกคนดูเนาะโอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ บ๊ายบาย